สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยนะครับมาถึงแล้วนะครับกับของดีนะของแรงพระดีปีลึกนะครับของพระครูบาบุญชุ่มนะฮะญาณสังวโรนะครับวันนี้ผมได้มาด้วยกันทั้งหมดสี่รุ่นนะครับโอ้เขาแพ็คมาดีมากนะฮะ ห่อมาอย่างดีเลยนะครับกันกระแทกห่อหนาแล้วก็ แพ็คใส่กล่องมาอย่างดีนะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ ได้มา เป็นรุ่น มังกรคู่ปีสี่ห้าบล็อกมหาชัยได้มาห้าเหรียญก็มีคนจองไปแล้วนะครับเหรียญที่ระลึกกลับจากภูฏานนะครับ ปีห้าแปดนะก็มีคนจองไปแล้วนะครับ แล้วก็ เหรียญอริยทรัพย์ปีห้าแปดนะครับปีห้าแปดตอนนี้เหลือยอดจองอยู่แปดเหรียญสุดท้ายได้มาทั้งหมดห้าสิบเหรียญนะท่านคิดดูว่าร้อนแรงขนาดไหนตอนนี้ในกลุ่มนะเหรียญอริยทรัพย์เล่นกันเหรียญละ สองพัน นะครับตอนนี้เล่นกันเหรียญละ สองพัน นะฮะ แล้วก็เหรียญเมตตาบารมีครับเมตตาบารมี ปีหกสองนะครับนะ ก็ ยอดจองเต็มหมดแล้วได้มายี่สิบเหรียญนะครับนี่คือ ผมรับมาจากสายตรงนะครับนี่คือเหรียญอริยทรัพย์นะครับลูกค้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ชมกันก่อนนะครับ นะอริยทรัพย์มีกล่องนะครับนี่แบบนี้เลยเป็นเหรียญห่วงเจาะเจาะห่วงนะครับนะ พิมพ์นิยมเลยนะครับ เป็นเหรียญเจาะห่วงพิมพ์นิยมเลยนะครับ นี่คือเหรียญอริยทรัพย์นะครับ ของพระครูบาบุญชุ่มฮะ เนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าดูนะ สวยงามมากครับนะฮะ เป็นเหรียญรูปไข่เจาะห่วงครับ หลวงพ่อนะพระครูบาบุญชุ่มนะครับพิมพ์ เต็มองค์นะครับนะนั่งถือพัดนะครับ ปีห้าแปดนะลูกค้านะ นะพระเก่านะ เจ็ดปีแล้วนะครับนะในกลุ่มเล่นกัน สองพัน นะแต่วันนี้ตูมตามจะให้ท่านเพียงเหรียญละ ห้าร้อยบาทนะลูกค้าดูหน้าพระก่อน ดูหน้าพระก่อนครับ โอ้โห เหรียญสวยมากครับมันคลาสสิกจริงๆนะลูกค้านะ นี่งานเจาะห่วงครับสวยๆดูผิวพระก่อนนะ นี่พระเก่าการันตีแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะ การันตีแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับรับตรงจากนะประธานสมาคมนิยมนะประธานนะกลุ่มพระเครื่องพระครูบาบุญชุ่มนะครับ นะผมรับตรงเลยนะครับดูหน้าพระดีๆ ในกลุ่มเล่นกัน สองพัน นะเหรียญมีประสบการณ์นะครับ เห็นไหมครับนี่ดูด้านหลังนะครับ ออกวันที่ห้ามกราคม ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับด้านหลังเป็นพระธาตุดอนเรืองเมืองพงประเทศเมียนมานะครับ สวยงามนะฮะ ดูผิวพระบ่งบอกถึงความเก่าลูกค้าเห็นไหม นะเจ็ดปีครับ พระเจ็ดปีกับราคาห้าร้อยบาทท่านว่าคุ้มไหม นะครับในกลุ่มเล่นก็ สองพัน แน่นอนนะฮะ ดูหงดูห่วงครับ ดูห่วงครับ สวยงามครับ ของแท้แน่นอนฮะ ผมการันตีฮะ สวยงามครับลูกค้า เปิดไว้เหรียญละห้าร้อยบาทครับเอาหนึ่งเหรียญค่าส่งห้าสิบบาทนะครับเอาสองเหรียญค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ เอาสามเหรียญ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมโอนผมส่งฟรีตอนนี้เหลือแปดเหรียญสุดท้ายนะครับ ผมได้มาห้าสิบเหรียญนะครับเขาจองตั้งแต่พระยังไม่มานะฮะ จองไปสี่สิบสองเหรียญนะครับตั้งแต่พระยังไม่มา ตอนนี้เหลืออยู่แปดเหรียญสุดท้ายนะรุ่นนี้นะครับ ออกปีห้าแปดนะครับห้ามกราคม ปีห้าแปดนะครับผ่านมาเจ็ดปีแล้วสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับรุ่นอริยทรัพย์นะครับนี่ นะฮะ พระครูบาบุญชุ่มนะฮะสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมลูกค้าสวยงามครับ นะฮะสวยครับเหรียญเจาะห่วงแบบนี้นะครับปัจจุบันนะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับเก็บก่อนเนาะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับบางรุ่นก็มีกล่องบางรุ่นก็ไม่มีกล่องเนาะ อ่ะเดี๋ยว รุ่นนี้เหลืออยู่แปดเหรียญนะครับนะ สำหรับรุ่นอริยทรัพย์นะครับเหลืออยู่แปดเหรียญสุดท้ายนะฮะ แล้วก็จะมีรุ่น เดี๋ยวนะผมผมแกะออกให้ดูก่อนนะครับ จะมีรุ่น วันนี้มีสี่รุ่นนะครับ มีสี่รุ่นนะครับวันนี้ มีด้วยกันทั้งหมดสี่รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะ แกะออกมาให้ดูนะครับว่า มีรุ่นไหนบ้างนะครับ รอสักครู่นะครับอ่านี่นี่ก็จะมีรุ่นนี้ด้วยนะครับลูกค้า รุ่น นี่ครับ รุ่นเมตตาบารมีนะครับ ปีหกสองนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับมีคนจองไปหมดแล้วนะลูกค้านะ มีคนจองหมดแล้ว นี่คือหน้าพระ นี่คือด้านหลังครับ เมตตาบารมีเนื้อทองแดงรมดำออกปีหกสองเหรียญนี้สวยนะ นี่ฮะมีคนจองไปหมดแล้วครับ เหรียญนี้นะฮะมีคนจองไปหมดแล้วครับ นะฮะก็ดูเท่านี้พอนะครับปีหกสองนะครับ แล้วก็ มีรุ่นเดี๋ยวนะผมเช็คก่อนนะครับ แล้วก็มี อ่านี่นี่นี่ อันนี้คือ จะไม่มีกล่องนะลูกค้า เป็นเหรียญมังกรคู่ปีสี่ห้าบล็อกมหาชัยอันนี้คือพิมพ์นิยมเลยนะฮะ เป็นเหรียญพิมพ์นิยมเนื้อกไหล่ทองนะครับ อู้สวยงามมากรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะลูกค้า เนื้อกไหล่ทองพิมพ์นิยมนะฮะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ชมนะครับขออนุญาตตัดให้ชมเลยเพราะว่า รุ่นนี้ก็ เหลือว่างหนึ่งเหรียญนะซึ่งผม ไม่ได้แบ่งให้ใครนะ เหลือว่างหนึ่งเหรียญซึ่งผมไม่ได้แบ่งให้ใครนะครับผมว่าจะเก็บไว้นะฮะเอาไปขึ้นคอนะฮะนี่ ลูกค้านะครับดูหน้าพระก่อน โอ้ เป็นผิวกระจกแบบนี้เลยลูกค้า ดูห่วงครับพระปีสี่ห้านะครับนี่ ปีสี่ห้านะครับพระครูบาบุญชุ่มครับ หน้าหนุ่มครับปีสี่ห้าครับ ปัจจุบันท่านอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ นี่ด้านหลังฮะ มังกรคู่ครับ บล็อกมหาชัยนี่เขาจะมีคำว่ามหาชัยตรงนี้เห็นไหม ด้านล่างนี่ครับมีคำว่ามหาชัย นะถ้าเป็นมหาถ้าเป็นมังกรคู่บล็อกแรกเนี่ยปัจจุบันเหรียญละหลายหมื่นนะฮะ ตอนนี้รุ่นนี้ สนนราคาเช่าหาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับสวยๆ สี่ถึงห้าพัน บาทนะแต่ว่าผมให้เหรียญละเจ็ดร้อยแต่ว่าตอนนี้มีคนเอาไปหมดแล้วนะครับไม่ต้องถามนะเหรียญนี้ผมจะเอาไปเลี่ยมขึ้นคอนะครับ เหรียญนี้ไม่ต้องถามถึงนะครับ ผมจะไปเลี่ยมขึ้นคอหรือเหรียญสุดท้ายนะผมจะเก็บไว้นะลูกค้านะ ไม่ต้องถามถึงนะ ประมาณนี้นะครับความสวยก็จะประมาณนี้นะครับสวยงามนะตามท้องเรื่องนะครับ นะฮะขออนุญาตเก็บก่อนนะครับนะฮะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ แล้วก็ นี่นะครับก็จะสี่เหรียญนี้นะครับไม่มีถุงนะไม่มีกล่องนะลูกค้า นี่ สี่เหรียญนี้มีเจ้าของ จองไปหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสี่เหรียญนี้นะครับผมจะ ดำเนินการจัดส่งนะครับให้วันนี้แล้วก็ เหรียญที่ระลึกกลับจากภูฏานนะภูฐานนะครับพูดผิดนะกลับจากภูฐานนะฮะ ปีห้าแปดนะครับมังกรคู่ปีสี่ห้านะครับส่วนเหรียญนี้ปีห้าแปดนะฮะ เหรียญที่ระลึกกลับจากภูฐานนะครับ โอ้เหรียญนี้สวยมากลูกค้า เหรียญนี้ก็แบ่งเข้าไปแล้วแหละนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกที่กลับจากภูฐานเพราะว่า พระราชานะพระราชาที่ภูฐาน นิมนต์ท่านพระครูบาบุญชุ่มนะไปจำพรรษาหลังจากท่านกลับมาจากภูฐานเขาก็มี เหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญนี้เลขสาม เก้าเจ็ดศูนย์นะฮะเหรียญนี้มีคนจองไปแล้วเช่นกันนะครับดูหน้าเหรียญภูฐานนะฮะ เหรียญที่ระลึกกลับจากภูฏานโอ้โห โอ้โห อันนี้คือเนื้อทองฝาบาทนะลูกค้า นี่เนื้อทองฝาบาทเวลาเก่ามาจะเป็นอย่างนี้เลย นะผิวพระจะเป็นแบบนี้เลย ทองฝาบาทเวลาเก่ามาลูกค้าดูเอา นี่คือทองฝาบาทนะครับ นี่ทองฝาบาทอายุเจ็ดปีครับ อายุเจ็ดปีฮะเก่ามาจะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะโอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้ที่เหลือให้จับจองได้คือ เหรียญอริยทรัพย์นะครับอริยทรัพย์นะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับอริยทรัพย์อยู่ไหนเอ่ย อ่านี่คืออริยทรัพย์นะครับ เหลืออยู่แปดเหรียญสุดท้ายนะลูกค้า เหลืออยู่แปดเหรียญสุดท้ายนะลูกค้านะฮะ นี่นะส่องผ่านกล่องเลยเป็นไงโอ้โห ลูกค้า นี่ส่องผ่านกล่องนะครับ เหรียญสวยทะลุกล่องหูจมูกสวยมากนะลูกค้ารุ่นนี้นะครับ เห็นไหมฮะส่องความสวยผ่านกล่องแล้วเนี่ย เป็นไงฮะ พระสวยทะลุกล่องนะครับเคยเห็นไหมอย่างงี้ นะสวยทะลุกล่องนะรุ่นนี้นะ ลูกค้าดู ดูรายละเอียดครับ โอ้โหแจ่มมาก นะฮะแจ่มมากครับแจ่มมากใครอยากได้เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับนะเอาหนึ่งเหรียญค่าส่งห้าสิบบาทเอาสองเหรียญค่าส่งห้าสิบบาทเอาสามเหรียญหนึ่งพันสี่ร้อยบาทพร้อมโอนเงินจัดส่งฟรีนะครับนะฮะ แล้วก็วันนี้มีพัสดุตีกลับมาด้วยนะฮะนี่ นะมีพัสดุตีกลับมาด้วยนะครับนะ เป็นรุ่นอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับนี่นะครับตีกลับมาสามกล่องเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มีตีกลับมาอีกกล่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับนะเหรียญที่ตีกลับมานะครับนะก็จะมีทั้งเสือคาบดาบหลวงปู่บุตรดานะเหรียญ อะไรอ่ะหลายรุ่นเลยนะครับที่ตีกลับมาที่เขาสั่งแล้วเขาก็ไม่เอากันนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอันใดนะครับเหตุผลกลใดนะเขาถึงไม่รับนะฮะมาสั่งเล่นนะลูกค้านะ นะครับโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะ หมดแล้วนะครับหมดแล้วเนาะ นะครับใครอยากจะได้นะครับ รุ่นนี้นะครับอริยทรัพย์นะเหลือแค่อริยทรัพย์เท่านั้นนะครับใครอยากจะได้นะครับนะพระปีห้าแปดลูกค้าครับ ปีห้าแปดออกมาเจ็ดปีแล้วนะพระสวยเนื้อทองแดงรมดำในกลุ่มเล่นเหรียญละ สองพัน แต่ผมให้ลูกค้าผมเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับตอนนี้นะเหรียญพระครูบาบุญชุ่มนะครับในกลุ่มกระแสเล่นหากันแพงมากเนื่องจากว่านาทีนี้ท่านกำลังมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะเนื่องจากว่ากระแส ที่ท่านออกมาจากถ้ำปฏิบัติธรรมหลังจากปฏิบัติธรรมสามปีเนี่ยนะฮะกระแสดีมากลูกค้านะครับใครเก็บก่อนได้ก่อนนะผมบอกไว้ก่อนเหลือแปดเหรียญสุดท้ายนะครับการันตีแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับนะใครอยากจะได้นะติดต่อเข้ามานะครับนะนะเอาอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ตูมตามกับ channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับนะกับเหรียญนะวัตถุมงคลของพระครูบาบุญชุ่มนะทั้งรุ่นอริยทรัพย์รุ่นเมตตาบารมีนะครับรุ่นมังกรคู่ปีสี่ห้าบล็อกมหาชัยนะครับแล้วก็รุ่นกลับจากภูฐานปีห้าแปดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ